สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถสวย ViP น่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับ มาแล้วครับกับ Toyota Camry นะครับ สองจุดศูนย์ Auto มือเดียวปี สองพันสิบสอง ครับ สภาพสวยเกรด A เลยครับ คันนี้จัดไปนะครับ ห้ามพลาดนะครับ ไม่เคยชนไม่เคยติดแก๊สนะครับ มือเดียวป้ายแดง รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ นอกในงามภายในนี่สวยมากๆครับสำหรับคันนี้กว้างขวางนั่งสบาย ออปชั่นพอมีครับ ได้เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า แอร์ออโต้ แอร์หลังม่านหลังไฟฟ้าครับรถสวยสมบูรณ์ทั้งคันนะครับ มาชมเช็คทดลองขับนะครับ พวงมาลัย multifunction center lock แอร์แบ็ก เอ บี เอส ดิสเบรกนะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับ พนักพิงปรับไฟฟ้า มีแอร์แถวสอง แล้วก็มีม่านหลังไฟฟ้า ไมล์แท้ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรนะครับ ตกแต่งลายไม้ รถสวยสมบูรณ์สุดๆนะครับ ชมเช็คทดลองขับมีนบุรีกรุงเทพครับ บริการจัดส่งทั่วไทย เครดิตดีออกรถได้ครับ คันนี้ผ่อน เจ็ดพัน ต้นๆ ผ่อนได้ หก ปีนะครับ รถสวยนะครับ คันนี้ Toyota Camry สองจุดศูนย์ Auto ตัว G ตัวท็อปนะครับคันนี้ชุดแต่งของ Extimo นะครับ เป็นชุดแต่ง Extimo นะครับ ภายในสวยภายนอกงามนะครับ กว้างขวางนั่งสบายทนทานใช้ง่ายดูแลสบายอะไรเยอะนะครับ คันนี้บอกเลยว่าสวยๆนะครับ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท นอกในงามไม่เคยชนประวัติดีมากๆนะครับ มือเดียวป้ายแดงไมล์แท้นะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรนะครับ ภาษีปี หกเก้า มิถุนายนหน้าเลยนะครับรถสวยๆสภาพดีๆนะครับ คัดเช็คเก็บงานดูแลระบบมาเรียบร้อยนะครับ กว้างขวางนั่งสบายดูดี จัดเลยครับ คันนี้สุดคุ้มนะครับ มีแอร์แถวหลัง มีม่านหลังไฟฟ้านะครับ รถสวยทรงดีสภาพงามจัดว่าแจ่มแน่นอนนะครับ คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้ ผมคัดและเช็คมาให้เรียบร้อยนะครับ สีสวยเต็มสภาพดีสมบูรณ์ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ตัวเครื่องยนต์สมบูรณ์มากๆครับ ขับได้ทั่วไทยขับได้สบายใจใช้ได้สบายใจนะครับ สำหรับ Camry ถือว่าเป็นรถรุ่นหนึ่งที่ทนมากๆนะครับ กว้างขวางนั่งสบายดูดีมีระดับจัดไปครับ รถสวยครบจบในคันนี้นะครับ เอาไปใช้งานต่อได้เลยครับ ภายในสภาพกริบๆเลยนะครับ ต้องขออภัยสมาชิกด้วยนะครับ เนื่องจากตอนนี้ผมรับรถเข้าเยอะมากๆนะครับ อาจจะทำคลิปได้ไม่หมดนะครับ จึงขออนุญาตปล่อยคลิปบางส่วนก็คือเป็นคลิปดิบๆนะครับ ใครชอบก็ลองคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ คลิปที่ลงไว้นะครับ คันนี้สวยจริงๆนะครับ บอกเลยว่าคุ้มๆครับ Camry อะไรเยอะครับ ดูแลง่ายเครื่องนี่ทนทานมากๆนะครับ คันนี้ไม่เคยชนแล้วก็ไม่เคยติดแก๊ส และก็เป็นรถมือเดียวป้ายแดง รถสวยสมบูรณ์สุดๆนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิกที่กำลังหารุ่นนี้เอาไปใช้งานนะครับ ชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลยครับ ไม่เคยติดแก๊ส แล้วก็ไม่เคยชนประวัติดี ดูแลศูนย์จนปัจจุบัน รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ใครกำลังหา Camry นะครับ มีทั้งคลิปและรูปนะครับ ดูกันได้เลยครับ ลงไว้ให้ครบจบแน่นอนสำหรับคันนี้ รถสวยสภาพดีมากๆนะครับ ภายในครับเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคัน นี่เลยครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครหาใช้งานชมเช็คทดลองขับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ นี่ครับรายละเอียดคร่าวๆนะครับ สีสวยเต็มภายในงามมากๆ ขับขี่ดีเยี่ยมไม่แท้ ภาษีไม่ขาด สวยเดิมไม่เคยชนเป็นมือเดียวป้ายแดงแต่ง Extimo มาให้นะครับ ใครถูกใจเข้าใจสนใจก็มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ ตามที่แจ้งนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ ขอบพระคุณทุกการไลค์และการแชร์ ขอบพระคุณทุกการไลค์และการแชร์ครับสำหรับตอนนี้นะครับผมจะลงคลิปดิบๆ คือไม่ได้ทำคลิปไม่ได้พากย์อะไรครับ ลงให้สมาชิกได้ดูนะครับ ถ้าท่านชอบท่านก็คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ ถ้าท่านชอบคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับสำหรับคลิปที่ลงไปนะครับ ที่ไม่มีเสียงผมไม่ได้ทำตัวหนังสืออะไรเลยทั้งนั้นนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้รถเข้าเยอะมากๆนะครับ ผมรับรถเข้ามาเยอะมากๆต้นเดือนนะครับ รับรองว่าสวยจริงทุกคัน